ในตอนนี้เห็นสัวสุสังเนี่ยหันมาฟัง ดอกเบิงเบื้องเนี่ยหันมาฟังเบิงเบื้องพระเดียงก่อนเนี่ยสุนทรวานสาธุศาสตร์ประยุกต์แจ้งกันฟังแล เทศนา สาธุเด้อมนต์นักปราชญ์ญาติพี่น้องเนี่ยให้ฟังขอตัวทะแรงนะฟังให้ดีจังสิแจ้งปัญญาเกิดสมองใส ละฟังนิทานธรรมะแดนเก้าจาชาดกอ่างเนี่ยละเป็นแนวทางทำให้ ดำเนินไปดอกถูกปองสาธุเด้อขออาเรียนเชิญญาติพี่น้องขันตองทวนสู่ขาบวน นะมีแต่ทำล้วนล้วนมวนบ่มวนให้ฟังฉันเด้อพอเด้อเด้อเมียเด้อเชิญทานนะเชิญทานนะฟังสักกะบันส่วนนะพระอินทร์สิแปลงร่าง นะเอา องค์พระเวททำทานสั่งบารมีจนโลกวันนั้นพระอินทร์ทราบบนสวรรค์ลามองว่าเห็นเจ็บแจ้งขันแห่งสั่งส่วนกุศล นะเอาในตอนนี้เกือบสิเต็มเปี่ยมล้นละสุดยอดบาทละเมียนขั้นได้ท่านมาเหสีส่วนละสิเต็มเต็มตั้งเงินสมความหวังพระองค์แล้วบ่มีแนวสิตันตอนโอ้ยจังว่าในตอนนี้ ควรเอาตนแปลงร่างไปขอนางไปก่อนนะคนอื่นมาขอสิเดือดร้อนละเครื่องหอนบัดอยู่ไผ มีมัดสีอยู่ไกลอุปถากสิเต็มผลบัดนี้หมุนเวียนวนสิก่อบุญคุณเกี่ยวอุปสรรคกะเมิดแล้ว ขันกำเวียนสิเวียนห่างคุณโยมเอ๋ยเรื่องตั้งตั้งสิลุลวงขันล้างลาย ดอกหางนี้ ละเอา ท่านว่าเฮาบ่ซอยดอกเกลือนี่กะถึงที่อับปังเนี่ยศาสตร์พระอินทร์กะคงปินเจ็ดทางศาสตร์พระอินทร์กะคงสิ้น เนี่ยละ จินตนาแต่เพียงสันนะหันพระไก่เจิดเบินหอตะยันยันยืนขันลง ไผ่ดอกไผ่ดงเนี่ย เอาพ่อแต่มาหอดส่งดงป่าหิมพานต์แปลงเป็นพระมนาจารย์เข้าสวงอ่านสมนาทาน ละไปถึงดวงมานีท่านพระนมก่อนก้อยกล่าว ในตอนนั้นองค์พระเวทธรรมว่าท่านขันมาแท้ตั้งเตี้ยใจ นะ องค์ พระเวทธรรมาความประสงค์ตั้งอันใดเนี่ยจังเวียหาพ่อพำเอ้ยเปลี่ยนผู้ผาบูดงนั้นท่านก็คงสิมีเรื่องนี้ละเสียงคำแต่งดอกทุนคอนขอมาสีพระเวทเตือนละท่านลูกไปเพียงหนึ่งคืนผู้ขอเมียได้นั่งเกิดขันเลียวเอิดเสื้อบังมาสี ในตอนนั้นพระนางมัดสีได้กล่าวว่าสบายใจเถิดพระเจ้าพี่มัดสีเก้าตะเลงการเนี่ยละขอพระองค์จงทำท่านยอดสนีนวลนองเนี่ยละขอให้ผองถ้วยไทยเป็นพยานกันตอนสาธุเด้อโอ้ยสบายใจเถิดพระเจ้าพี่มันที่เก้าแถลงทานเนี่ยขอพระองค์จงทำท่านยอดสนีนวลนองเนี่ยละเอามัดสีจอนไหลบ้านภูมิสถานนั่นขอบเฮียนละมอบชีวิตให้แก่อายขันไม้มุ่งลุงสนองละชีวิตของหม่อมนวงแล้วแต่เพียสิบัญชาด้วยสัญญากษัตริย์ยิงลูกผู้ยิงกษัตริย์เสือละยินเสียงเมียแถลงตันหาไทยบ้าน คันสมสื่นแม่ขวัญยืนขันม่อมนองที่ใช้ตองขอบประไทย จังเมียนเพียนี่ได้เมียประเสริฐกันละอย่างนี้ เจ้าสร้างดีเกินคนขันอยู่บนดอกคุ้มเพื่อนนะอกเมียชายนี้ตันเตือนบอกเมียแนวสิตันตัวโอ้ยเอาละน้อน้องลากันลาเรื่องลาให้ซึ้นมาอัน นะในตอนนั้นองค์พระเวทจึงเก้าตันให้พัมท่านสบายใจ ว่าพัมเอ้ยพัมเอ้ยเฮาเสียท่านบัวไข่มิงมาเสียเสียฟัง นะจับมือมาที่นำเอ็ดจะคำงามอธิษฐานเก้า ว่าสาธุสาธุ ดื้อเอ้ยฝูงหมู่เทพพันเท้าให้จำนัดไว้ มีพร้อมนะสู่พระองค์ นะมาบัดนี้ข้าพระเจ้านั้นต้องกันพันพ้นนะจากโอคาเองกันดานจึงได้ท่านเมีย หักยอดสนีนวลนองนี่ นะ ขอให้ของช่วยไทยละเป็นพยานกันตัวสาธุเรือขอให้ได้พบพอ นิพพาน พุนเนียบอนลันสบายนั่นลันนานสาเนียทายุ โอ้ยเนี่ยนอ ละเอาในตอนนี้นั้นนั้นพ่อเตี้ยโตเขียบไข่ละกำไปละหิมพานต์ วงสถานพนาไหลได้วันไหวดอกดินฟ้าละไข่สีมัวฐานะนวลสาธุกันเอ้ยยอ เยือนโอ้ยชนละท่านภาคเพื่อนกระแสเขื่อนลำลอกนองเงียนละพายุหมุนพัดตวงคันวิหาดประไก่เสียงนั้นสีทองเหียงทั้งบุญเลือดวิไล แส จางเงียนละพระอินทาผู้แปลงร่างคันผ้านางกันเทียนนะรอบสะบกขอราณีประทักษิณต่อตั้ง ขันสามขาอังกะเวขึ้นกะเวขึ้นหอทายันจากพื้นละพื้นเพศเป็นองค์อินนะว่าแล้วปิ่นผาวละกายลูกขันตัวองค์สันดอน เจ้า ละว่าดูลาลักษีสินสันดอนเจ้า ละเออขอเห็นท่านจงปังพอขอจงรับเอามิงเอามันสิเจ้านั้นเต้าขึ้นพอเดลงสู่เพื่อนละความอยากซอยพระผู้บานเนียน บำเพ็ญท่านบารมีขั้นตอนเติมเต็มตั้งสมความบังพระองค์แล้ว หมดถูกแนวท่านถอดยอดนิพพานเทียนตั้งไว้ขันมนพร้อมกูสู่แนว องค์พระเวทเอ๋ยต่อจากนี้ ละ ยาสวดทานแก้วกำก่อน มันเสียนาดให้ไผไป เดินคำเอ้ยมีแนวใดประสงค์มากพอเสียทำให้สมเมียง ละกุศลแห่งเจ้าทำสอนสิไหวพรให้สมมาตองค์พระบาทแจ่มเจ้าละฟังเบาสื่นประไทย ในตอนนั้นองค์พระเวทก็จึงได้ นะขอพรแปดประกันสมขอที่หนึ่งนั้นขอให้องค์พระบรมได้รับให้เต้าคืนเมื่อบานข้อที่สองนั้นเนี่ยประการของผู้จำจองขอให้ได้ปลดปล่อยขอ ที่สามเดือขอให้ได้ต่อยนะฝูงคนทุกข์ยากให้ให้เขา ได้ว่าอยู่เย็น นะขอ ที่สี่นั้นขอให้เด่นอำนาจเด่นปริศนา นะให้พ่อใจพันลายามิงมาสีคนเข้าขอที่หาเลือสองเงา กันหาชาลีลาดขอให้ได้ของพระศาสนวัสายังดอกอยู่ยืนขอที่หกปานี้นั่นในฝนตกดอกสู้เพื่อนละเป็นแก้วกิ่งเก็บประกันประชาบันพอเพียงบ่ขาดเถินเงินใส่ ละข้อที่เจ็ดนั่นนะของนะล้วนละทั้งมวลในครั้งล้วนละทั้งมวลให้มีมากขอเปียดนั้นย้ำเมื่อดับจัดเมียนขอให้เน่ายังอยู่สะบันเนียนนัดต่อจากนั้นให้มาเกิดเป็นคนให้สำเร็จผลโพธิญาณสู่สถานนิพพานแก้ว นะองค์พระอินทร์ตัดเลี้ยวก็ไหวพรให้สมดังกับสู่วังปราสาทกวงกันหัวห้องแห่งพระองค์ นะสักกะบันสิไว้คงนะหลวงบันบอนนิติตามเนียนดัก เสียสิบสามประคาถาสิไว้ลงขันปงไว้เอวังลงในตอนนี้นะจังว่าเอวังที่ไป นี่ก่อนละเอวังก่อนละไปแต่พอโน จังว่าเพียงทอเอียนบ้านเขาตอกดอกไม้เอ็นขันที่คอง ขันที่ ควางเนียนละบ้านทรงกัน นั่นละนางอุ้ย สารเนียทายโอ โอ โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้ยละนอม
ตอนนี้